ในแง่ของสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลง
ใช่
อย่างแรกเลยการเกษตร เพราะว่า ชาวบ้านทั่วๆไปประเทศไทยเราเนี่ยจริงๆเนี่ยลองดูดีๆอะค่ะ เยอะนะคะเกือบครึ่ง มากกว่าครึ่ง ชาวบ้านของเราเนี่ยคือเกษตรกร
อ๋อ
สิ่งที่เขา จะได้รับผลกระทบนะคะหรือช่วงที่ผ่านมาก็จะเห็นว่าได้รับผลกระทบบ้างก็คือการทำมาหากินของเขา
ค่ะ
การเกษตรเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปสุดโต่งมากขึ้นกว่าเดิมอีกแน่นอนการเกษตรก็จะได้รับผลกระทบเขาเองในเรื่องของการทำมาหากินเงินต่างๆได้รับผลกระทบชัวร์ๆอันนี้ที่เราเห็นสิ่งที่เกิดตอนนี้ มันควรจะเกิดอีก100 ปีข้างหน้านะคะ
ค่ะ
แต่เราเป็นคนตัวเร่งให้มันเกิดมาตอนนี้
เร็วขึ้น
เร็วขึ้นกว่าเดิม100 ปีนะคะ
อืม
กฎเกณฑ์ต่างๆ ใช่มีดีแต่ผลสุดท้ายมันขึ้นอยู่กับตัวเรา ถ้าเราสามารถที่จะเริ่มจากตัวเราเองก่อนไม่จำเป็นต้องหวังว่าอุ้ยมีกฎเกณฑ์ก่อนแล้วเราค่อย
ใช่
เริ่มจากตัวเราเองก่อนครอบครัวเราก่อนเริ่มด้วยช่วยกัน
อาจารย์คะการปรับเปลี่ยนย่อมต้องแลกกับความสะดวกสบายคุ้มแค่ไหนทิ้งท้ายให้หน่อยค่ะ
จริงๆคุ้มนะคะ เปิ้ลชอบบอกเสมอเลยค่ะว่าการเกิดสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงเนี่ย ถ้ามันเกิดแล้วเนี่ยมันจะไม่มีวัคซีนตัวไหนเลยนะคะที่จะมา ช่วย คุ้มครองปกป้องเราได้ถ้ามันเกิดแล้วมันเกิดเลย